ตัวนี้เป็นบอลที่สองบอลทำเอ็ดคืออยู่บอลนี่นะพี่น้องเนาะนี่ง่ายจักนี่แล้วก็มาเจาะนี่ เนาะตะกี้ไปมายังมา
ไปใส่สลุม
ไปใช้สโลมเป็นไหมยัง
อืม อ่าเป็นมันยังเมื่อยเมื่อย
เมื่อยเมื่อย
อืมเมื่อย
นะท่านผู้ชมเนาะนี่
เมื่อย
เห็นยุแคนมันนี่แหละเพิ่นไปใช้สโลมมา สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุขสุขคนอีกเส้นเก่าเส้นเคยเนาะกาเมื่อนี้ ถือเป็นอีกมือหนึ่งเนาะที่ว่า ข้าพเจ้ารอคอยมาโดนแสนโดนแล้วพี่น้องเพราะว่านับตั้งแต่ มือที่ว่าเฮารวบรวมทุนได้แล้วก็รอฐานนายสร้างมาก็โดนเติบแล้วก็มื้อวานนี้เป็นมือที่นายสร้างเพิ่นเอาเครื่องจักรมาลงแต่เฮาก็บ่ได้เจาะแต่ว่ามื้อนี้เนาะ ทางหลังเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเริ่มเจาะอยู่เพิ่นแล้วเนาะเพิ่น อ่าเนาะทางนายสร้างเพิ่นก็เริ่มเจาะอยู่เพิ่นแล้วเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือเป็น ทางนายสร้างเพิ่นกำลังเจาะน้ำอยู่เนาะนี่ ก็เห็นเครื่องจักรหมุนอยู่ติวติวติวเนาะข้าพเจ้าก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ หากก็เคยเห็นมือนี้เป็นเทื่อแรกอ่าอันที่เขาเจ้าเจาะน้ำนี่ เคยเห็นก็เคยเห็นแต่ในคลิปวิดีโอเนาะนี่ ตอนนี้ก็คือเริ่มเจาะแล้วพี่น้องเนาะ ตัวนี้เป็นเลขที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ที่กี่เพิ่นไซไปแล้วเลขหนึ่งตัวนี้เป็นเลขที่สองที่ว่าเพิ่น เริ่มเจาะ คือความยากในการเจาะอยู่บ้านเฮานี่มันอยู่บอนที่ว่านี่เนาะ ดินมันเป็น ดินที่ว่า ค่อนข้างจะมีมักหินมักผาหลายบางบอนก็เจาะบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้ นี่เนาะ ตัวนี้เป็นบอนทำเอ็ดที่ว่าทางนายสร้างเพิ่นเจาะแล้วก็ เจาะบ่ได้ท่านก็เลยย้ายไปเจาะบอนที่ว่ากำลังเจาะอยู่ปัจจุบันนี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่ เป็นบอนที่สองเนาะตัวนี้ ตัวนี้เป็นบอนที่สองบอนทำเอ็ดคืออยู่บอนนี่นะพี่น้องเนาะนี่ง่ายจักนี่แล้วก็มาเจาะนี่ เนาะ นี่แหละเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าฟ้าฝนครึมๆอยู่พี่น้อง เกียมสิตกบ่แม่นเกียมสิตกแหละตอนนี้ก็คือฝนตกแล้วพี่น้องนี่ เนาะ ฝนตกแล้วพี่น้อง แล้วก็ตัวนี้เนาะ ที่เฮาบ่ได้เจาะเมื่อวานก็คือเฮาบ่มีน้ำเลี้ยงมื้อนี้ ทางนายสร้างเพิ่นก็เลยเอารถเพิ่นบรรทุกน้ำมาเนาะ เพื่อมาเลี้ยงอ่าเครื่องจักรนี่เนาะ นี่ นะ เนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะลำบากเนาะส่วนไฟฟ้าพี่น้อง ไฟฟ้าที่นายสร้างเพิ่นเอามาเลี้ยงอ่ามาใช้ใดดูดน้ำเพิ่นก็ พุ่นเนาะ เอาไกลไก่พี่น้อง นะ อยู่พูนเพิ่นล่ะพี่น้อง นะ ต่อจากเฮือนหลังสีส้มพุ่นนะพี่น้องเพราะว่าเขตนี้ก็บ่มีไฟ มีแต่อยู่พุ่นมีก็เลยได้ต่อจากพุ่นมา มาอ่า ใส่ใดดูดน้ำเพิ่นเนาะเพื่อให้น้ำหันเป็นระบบที่ว่ามันวนอยู่เนาะ นี่ล่ะเพิ่นก็กำลังเจาะอยู่นี่เนาะ คือดังที่ได้บอกไปตะกี้เนาะ อยู่บ้านเฮามันค่อนข้างจะเจาะยากหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ คือดังที่ได้ท้ายกับท่านผู้ชมเบิ่งตะกี้เนาะ อ่าบ่อทำอิฐบ่อนทำอิฐที่ว่าเจาะไปหั่นเพิ่นว่าเจาะได้ไปประมาณห้าเมตรหกเมตรแล้วก็ เจอมักหินหรือว่าแม่นหยังนี่แหละบ่าวดำก็บ่แน่ใจเนาะเพิ่นเว้าตะกี้ก็เพิ่นก็เป็นคนเวียดนามแล้วก็เว้าบ่ค่อยชัดเจน เนาะ ก็เจาะไปบัดที่หนึ่งแล้วมันเจอมักหินหรือว่าแม่นหยังนี่แหละก็เลยยาแล้วก็ย้ายมาใส่บ่อนนี่ บ่อนที่ว่ากำลังเจาะปัจจุบันนี่ก็คือเป็นบ่อนที่สองเนาะพี่น้องเนาะ อ่า นี่ มีผู้แสผู้สาวมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อืม <laughs> นะ เพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะเพิ่นก็คือคือกับบ่าวดำนี่แหละพี่น้อง เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็เลยมาเบิ่งเนาะ แล้วก็มื้อวานนี้เนาะพี่น้อง เฮาก็ได้สั่งต้นกล้วยมาให้กับนางยัดเพิ่นปลูกเนาะ อยู่ทางพุ่นพุ่นล่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะแต่ว่ามื้อนี้หั่นนางยัด บ่อยู่ เพิ่นบ่สบายว่าซั่นเพิ่นไปใส่น้ำอยู่ที่อ่าห้องหมอเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ห้องหมอใด ก็คือสิบ่ได้นำไปท้ายให้กับท่านผู้ชมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่า นี่เนาะอันนี้ก็คือต้นมักนัดตอนนี้ฝนตกใส่แล้วพี่น้อง ฝนเริ่มตกใส่แล้วเนาะ นี่ต้นมักนัดแล้วก็เมื่อวานนี้ เฮาก็สั่งต้นกล้วยนำชาวบ้านเขาเจ้าเนาะพี่น้องนี่ ต้นนี้เป็นต้นกล้วย เนาะที่เฮาสั่งมา จำนวนอยู่เศร้าต้นเนาะพี่น้อง อ่าเศร้าต้นนี่เพิ่นก็เอามาปลูกเรียบแดนนี่ เป็นกล้วยไข่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นกล้วยไข่ เฮาสั่งมาทั้งหมดเศร้าต้นนางยัดเพิ่นก็ปลูกเรียบร้อยเนาะโอ้เถอะนางยัดนี่ก็สุดยอดพี่น้อง ดุมันอีหลีเนาะนี่ ปลูกเรียบแดนนี่พี่น้องต้นกล้วยมันเนาะ อ่านี่ เฮาซื้อน้ำเพิ่นหนอละห้าพันกีบเนาะพี่น้อง เนาะ นี่คือเรียบแดนนี่เพิ่นปลูกเรียบหมดเลยเนาะ เป็นต้นกล้วยทั้งหมดเลยพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสมควรพี่น้อง นี่เนาะ เกือบจอดพี่น้องเศร้าต้นแล้วก็ยังเหลืออีกประมาณสิบต้นเนาะ เพราะว่ามื้อนี้หั่นอ่าชาวบ้านเขาเจ้าบ่ บ่บ่ดีเอามาเพราะว่าเพิ่นคลำอยู่ในหมู่บ้านของเพิ่นมีคนเสียชีวิต คนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่ ก็นายสร้างเพิ่นก็เจาะน้ำอยู่พุ่นเนาะ อ่า เนาะ นะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เพิ่นก็เจาะไปได้เราประมาณอยู่ ห้าเมตรเนาะเพราะว่า ลงไปประมาณสองเล็ก เล็กทำอิฐหันประมาณสามเมตรแล้วก็เล็กที่สองอีกประมาณสองเมตรนะพี่น้องกันน่าจะประมาณราวๆห้าเมตรเนาะ ตอนนี้เนาะ เวลาประมาณอยู่ สองโมงตอนแรงเนาะหาก็ได้แต่ห้าเมตรพี่น้อง เพราะว่าอันนี้เป็นบอสที่สองที่ว่าเพิ่นเจาะบอสทำอิฐเพิ่นเจาะไปเราได้ประมาณห้าเมตรหกเมตรแล้วก็ได้ย้ายบอนย้ายมาใช้อ่าบอนนี้นี่ล่ะบอนที่ว่ากำลังเจาะอยู่ปัจจุบันนี่ก็ได้ไปประมาณ สี่ห้าเมตรเนาะบ่เกินนั้นเพราะว่าเบาดำมากอะเห็นเพิ่น เจาะเล็กทำอิฐไปหน่อยนึงแล้วก็เริ่มเปลี่ยนใส่เล็กที่สองนะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนั้น โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็สิมาจ่ายอ่าเป็นตอนนี้เนาะอ่าค่า หนอกล้วยตะกี้ก็คือหนอหนึ่งห้าพันเนาะพี่น้องพอดีมีทั้งหมดเศร้าหนอเศร้าหนอกับพอดีหนึ่งแสนเนาะนี่ หนึ่งแสนนะพี่น้องอ่านี่ เจ้าของหนอกล้วยเพิ่นกับมานี่แหล้วพี่น้องอ่า
ขอบใจหลายๆ
อ่าขอบใจคือกันเนาะ เรียบร้อยนะวันนี้บ่มีหนี้บ่มีสินนำกันแล้ว <laughs> นะ เออ นะท่านผู้ชมตอนนี้เฮากลับมาอยู่กับนางยัดนะสบายดีท่านผู้ชมกันนะ
เนี่ยประจำเพื่อนเนี่ย สบายดี
ไปดีล่ะนี่
เออ ตะกี้ไปมายังมา
ไปใส่สลุม
ไปใช้สโลมเป็นไหมยัง
อืม อ่าเป็นมันยังเมื่อยเมื่อย
เมื่อยเมื่อย
อืมเมื่อย
นะท่านผู้ชมเนาะนี่
เมื่อย
เห็นอยู่แคนมันนี่แหละเพิ่นไปใช้สโลมมาไปใช้อยู่ใช่
อยู่บ้านเลียง
อยู่บ้าน
น้ำค่ำน้ำค่ำไป
น้ำค่ำ
บ้านเนี่ย
บ้านเลียง
บ้านห้วยเลี้ยง
บ้านเวียงค่ำ
อืม
อ๋อบ้านบ้านเวียงคำใหญ่เนาะ
บ้านเวียงค่ำ อืม
ย่างไปพุ่นอ่ะ
อืมย่าง
ย่าง
โอ้โหไก่เติบเด้
อืม
เนาะ ก็
บ้านเวียงคำใหญ่พี่
ใช้เท่าไหร่ค่าค่าใช้เท่าไหร่
เส้น
คู่มือขนาด
เส้น
แสนหนึ่ง
มาเวียงคำคือมา
หนึ่ง
นะเพิ่นว่าเพิ่นไปใช้น้ำหรือว่าใช้สโลมหันแสนหนึ่ง
เวียงคำใหญ่
ก็พอดีมีทางผู้ใจบุญเนาะเพิ่น
เออ
ส่งเงินมาให้ซื้อเป็นเครื่องปลูกของฟังให้กับนางยัดนี่แหละจำนวนอยู่ สองพัน บาทเนาะแล้วก็เฮาไปซื้อได้กี่ซื้อนอกกล้วยหั่น อ่าแสนหนึ่ง แล้วก็ นี่เนาะเฮาก็เลยสิมอบเงินส่วนที่ยังเหลือ อ่าให้มันครบ หนึ่งพัน เนาะให้กับทางนางหยัดไปเป็นค่าใช้สโลมหรือว่าใช้น้ำเพิ่นหันแล้วก็ให้เพิ่นรักษาไปไว้เชื่อต่อไปถ้าว่ามันเกิดเหตุฉุกเฉินนี่ก็ให้เพิ่นนำเงินจำนวนนี้ไปใช้ไปจ่ายเนาะครับเอา อ่า
โอเลยหน้าเวทมักม่วงเวทมือมือนี่
เนาะ ก็คือตอนนี้นี่
ก่อนโอเจน
เงินจำนวน สองพัน บาทที่เพิ่นให้มาก็คือหมดไป หนึ่งพัน บาทเนาะผู้ใจบุญท่านนี้เพิ่นเป็นผู้ใจบุญจากทางฝั่งประเทศไทยซึ่งเพิ่น
เอ้
บ่หมายที่จะประสงค์ออกนามเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆ
ขอขอบใจ
แล้วก็มีหยังอยากเว้านำเพิ่นก็เว้าเป็นขอบอกขอบใจแล้วก็เล่าเลยเล่าภาษากะมุเลย
มันว่าเราก็ก็ขอบใจแต่นายมา
อ่า
ขอบอกขอบใจ
ช่วย
อ่า
อืม
เราคนช่วยสักยา
อืมคนช่วยสักยานี่
อ่าช่วยคายกคายาเนาะ <laughs> เพิ่นก็ เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะเว้าหลายเทื่อแล้วพี่น้อง
อืมตัวกำลังดูแล้วก็
มันก็สลาด
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ดีเลยเด้
เมื่อยเมื่อยว่ะ
เอ้ย
ดีดีเลยเด้อ่าเพิ่นว่า
นี่ ให้ยากินเลย
แค้นขึ้นแล้ว ไข้ขึ้นน้อยนึงแล้วเพิ่นว่าการเดียวให้เพิ่นไปพักผ่อนนะพี่น้องเนาะเฮาก็สิบ่รบกวนเวลาเพิ่นหลายนะพี่น้อง พอแล้ว โอเคนะท่านผู้ชมก็ สำหรับนางหยัดก็คือเท่าที่เฮาสอบถามเพิ่นที่กี้เนาะก็คือท่านหมอเพิ่นบอกนางหยัดว่าเพิ่นนั่นเฮ็ดเวียกหนักโพดว่าซั่นเนาะก็คือดังที่เฮาเห็นแหละท่านผู้ชม อ่าดินดอนตอนหญ้าที่อยู่ทางหลังเฮานี่ก็คือนางเป็นคนเฮ็ดหมดแล้วก็มีไฮ่ของนางอีกแล้วก็นางต้องเลี้ยงลูกอีกเนาะ นางก็เลยเมื่อยเมื่อยเพิ่นว่า แล้วก็ท่านหมอบอกให้พักจัก สองสาม มื้อเนาะเฮาก็เลยบ่อยากรบกวนนางเพิ่นหลายก็สิปล่อยให้นางเพิ่นพักผ่อนไปเนาะแล้วก็เฮาก็ขอจบขอลาไปพร้อมกับภาพที่อยู่ทางหลังเนาะที่นายสร้างเพิ่นกำลังเจาะน้ำเนาะสุดท้ายท้ายสุดเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำทางผู้ใจบุญทุกๆท่านเนาะที่ช่วยกันสนับสนุนผู้ตกทุกข์ได้ยากอยู่สปป.ลาวของเฮาเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งหมดสุผู้สุคนเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังความปรารถนาทุกประการเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะขอให้บุญกุศลครั้งนี้เนาะ กลับคืนไปหายังเจ้าของนำทรงให้ทั้งเจ้าของนะเจริญรุ่งเรืองขึ้นอีกเป็นห้อยเท่าพันเทือเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สบายดี